อ่ะไปทางไหน
กลับ ไปทางเดิม
ถึงเขาเดี๋ยวก่อน
เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อ๋อ
ไม่สามารถกำหนดได้ตายตัวนะครับคุณชยัน
โอ้ยสึกอ่ะ
เพราะยังไม่เคยเห็นภูมิประเทศมาก่อน นอกจากการคาดคะเนเอาตามคำบอกเล่าของลุง
สุดปะ
มันต้องกำหนดขึ้นเฉพาะหน้าเป็น
ฮะ
เอางั้นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ระยะระยะไป แต่ผมกำหนดคร่าวๆไว้แล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสักที
ออกมาทาง
โชว์
โอ
สะพาน
ล็อก
เคได้ได้
ลอยที่มันสร้างไว้นะ
ล็อกเบิร์นเอ
ลงไป
ไม่ว่าโดยสันติวิธีหรือการรบ
เวอร์ เมื่อกี้คิวต่อเข้าห้องน้ำสาธารณะที่กลิ่นว่องชีเป็นไงคะกลิ่นว่องขี้อะค่ะ
ไม่ค่อยดีหรอกมีถ่ายรูปมาด้วยเดี๋ยวไปดู โอ้พีเจียน พริก
ต่อเอาแอปเปิลไหม
อ่า
เอาป่ะ
เอา ตาสะท้อนในน้ำนะ
มีเกาลัดนะใครกินเปล่ามันไม่กิน เด็กมาเผื่อใคร
ไหน
เกาลัด
เออมา
ฮะ
อ่ะเอามา
มีน้ำไหม
ข้างเต็มไม่มีน้ำเหรอ
ไม่มี
เอาแล้วกดไปไหนอ่ะ
ข้างกระเป๋าเขามั้ง
เอ้ยพูดเขาพูดไป เอาลูกอมไหม
เอาลูกอมว่าไอ้นั่นเหรอบนเครื่องบินเหรอ
เออยังเหลือสามเม็ด
อ่ามามา ใช่ของเมื่อวานที่ทางนี้ป่ะที่เรามาป่ะทางนี้ป่ะ
อุ้ย ใช่
อ๋อ
มีกับสีแดงมีสีแดงกับสีเขียว
สีสีเขียวก็ได้มา
สีเขียวหมดอ่ะน้อยมาดิ
ทำไมต้นไม้ที่นี่เป็นสีดำ โดนเผาอ่ะ ถังขยะมั้ง
อ่ะดูเหยี่ยวดูเหยี่ยว
อืม เห็นไหม โอ
อุ้ย้มันเอาไม่ไหว
ย
เข้าห้องรถจำได้ไหว
อีกสามนาทีเราจะถึง twelve Mile Delta นะครับ
คืออะไรอ่ะ
รู้สึกชื่อคุ้นๆเนาะเคยผ่านแล้วนี่หว่าใช่ประมาณ
มีอะไรเหรอ
มันเป็นฉากที่เนี่ยที่บอกอะ twelve Mile Delta เป็นฉาก มันเป็นฉาก ที่โรโดกอลลัมแล้วก็ อีกคนหนึ่งอะเพื่อนไอ้เฟโฟรโดมันชื่ออะไรอะ เดินทางที่จะ เอาเหรียญเอาเอา The Ring ไปไปทิ้งใช่ไหม
อืม
ระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะไปเจอกับกองทัพ ชื่อฟาลิเมอร์อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้เหมือนกัน เดินทางไปสู้รบกับอีกเมืองหนึ่ง
แล้ว
ก็เนี่ยจะเป็นฉากที่สามคนนี้หลบอยู่เพื่อที่จะดูไอ้กองทัพกำลังเดินผ่านหน้า เดินไปในป่ามันก็จะเป็น ซี จี ของทหารช้างมีงายาวๆเดินปุ้งมุ่งมุ่งเป็นกองทัพผ่านหน้าไป เดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูนะครับ
อืมแล้วเราจะแวะไหมเนี่ย
แวะสิไหนก็ไหนๆแหละ <laughs> จะตามรอยแล้วอ่ะตามให้มันทุกที่แล้ว
แต่แต่รอยนี้มันไม่ได้มันไม่ได้มีความงามใช่ไหม
ไม่มีความงาม มันมีเลคอยู่อันนึงอะสวยแต่ว่ามันก็ขับไปไกลหน่อยนึง
หมายถึงชื่อทเมล twelve ไมล์
คืออ่านแล้วแบบเออแบบ
สิบสองไมล์เหรอขับไปสิ
ชื่อ
ไม่รู้
ชื่อมันแปลกๆเลยเมื่อวานนี้ยังจับได้ว่าเอ๊ะ
ขับไปสิบสองไมล์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ทำไม
นี่
จุดไหนวะ นี่มันลงมาข้างล่างแล้วนี่เนาะ
นี่ไปถึงไหนเนี่ย
คราว
เข้าไปดูไหม
No vehicle exit campground
เออออกแล้วไม่ใช่อ่ะ
อืม
บนเป็นยังไง
ลงได้เหรอ อ๋อ picnic site แสดงว่าเรายังผ่านได้
รูปเนี้ย
มุมไหน
ภูเขาไหนวะนั่นน่ะสิ
ไหนไหนไหน
แต่นี่มันไม่เห็นภูเขาไงก็เลยไม่รู้ มันเป็นแค่เนี่ย อืมคงจะยากอยู่เนาะ เพราะว่า มันเหมือนกับต้องอยู่ขึ้นไปข้างบนในนี่มันอยู่เตี้ยมากเลยอะ คืออันนี้มันอยู่สูงพอสมควรอันนี้มันเราอยู่เตี้ยแล้วอะ น่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละ ที่เราขับลงมา
ขับรถ เป็นทางแยกนี้หรือเปล่า
มันต้องขึ้นอ่ะมันไม่ได้น่าจะอยู่ข้างล่างไง ไม่เห็นมีไหนใกล้เคียงเลย
มีน้ำด้วยป่ะ
ไม่มีนะ ไปไปเถอะไม่เจอ <laughs> เพราะว่าหันไปด้านนี้มันมันเป็นเห็นน้ำอ่ะมันจะ ไม่ใช่ได้ไงวะ
หันไปด้านนี้เหรอ
เออเออฮะ
อ่าเนี่ย
ไอ้นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละภูเขาด้านเนี้ยแสดงว่าต้องเดินไปตรงไหน
ต้องเลี้ยวขวา
ไม่แต่ว่ามันคือมันมันไม่ได้มันไม่ได้ถ่ายจากตรงนี้ไงมันมันอยู่ตรงเนี้ย
เออถ่ายขึ้น
แสดงว่าตรงเนี้ยมันต้องมีหุบเขาเลยสักอย่างหนึ่ง
เมาส์คริกตันแฟลต
นี่แหละ
มีที่จอดรถนู่นเลยนะ
อืม
ใช่
ใช่เหรอ
ฮะ
เลย
เนี่ย
เนี่ยเหรอ แล้วมาทำซีจีต้นไม้เนี่ยเหรอ
อ่า
ไม่ใช่แต่มันไม่ใช่ตรงเนี้ยมันต้อง คือมันต้องมีหน้าผาแล้วก็มองจากไกลจากตรงเนี้ยไม่รู้มันมองจากยังไงวะ เพราะนี่มันคือไกลอะเห็นไหม
อืม
มันไม่ได้ใกล้อย่างเงี้ย
ต้องเข้าไปข้างในนู้นมั้ง
แต่มันจะมองมาได้ยังไงไม่รู้วะ ว่าไอ้ Twelve Mile Delta มันอยู่ต่ำไงไอ้นี่มันเหมือนอยู่สูงอะ
อืม
อ่ะช่างเถอะไปถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็
ถ่ายรูปตรงนี้หน่อยนึงอะ
อืม มาอะไร
ถ้าอยากตามรอย
ตลอด
อืม
Lord of the Ring นะครับ ถ้าเห็นป้าย twelve Mile Delta Campground ที่ไปลงไปข้างล่างเนี่ยไม่ใช่นะครับ ก็ต้องมาที่ Mount Crichton Loop Track นะครับ ไปที่ twelve Mile Delta ยี่สิบ minute เนี่ยเดาว่าตรงนี้แหละคือจุดที่ ถ่ายทำเรื่อง Lord of the Ring
แล้วจะเป็นฉากที่เป็น
ภูเขาลูก
ภูเขาลูกนี้
อาจจะเป็นเนินนี้ก็ได้อะ
ภูเขาลูกนี้
แค่ยี่สิบนาทีไปแม่ละ
ยี่สิบนาที
Lord of the Ring นะคะ จะเจอรูมที่ถ่ายรูปถ่ายทำหรือเปล่า